ค่ะส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะก็มีการเตรียมพัฒนาฟื้นฟูนะคะและก็แก้ไขปัญหาเรื่องของแหล่งน้ำคือกันนะคะโดยเพิ่นลงพื้นที่ไปที่นะคะห้วยค้อบริเวณวัดอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ค่ะณวัดอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฟื้นฟูและก็แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่ 1/2567 ซึ่งได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายเข้าดำเนินงานพัฒนาฟื้นฟูและก็แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำณห้วยค้อบริเวณวัดอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญคณะกรรมการและก็คณะทำงานเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันโดยห้วยค้อก็เป็นลำน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชาวอำเภอลืออำนาจลำห้วยเริ่มต้นตั้งแต่บ้านเล่าฝ่ายตำบลแมด ไล่ผ่านบ้านหนองไผ่บ้านยางชาและก็เทศบาลตำบลอำนาจนะคะและก็ผ่านวัดอำนาจตำบลอำนาจปลายลำห้วยไหลลงสู่ลำเซบายความยาวประมาณ 8.5 กิโลเมตรมีการทำการเกษตรบริเวณสองฝากฝั่งของลำห้วยประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคและก็เฮ็ดเรื่องของการเกษตรและก็ยังเป็นลำน้ำซึ่งอยู่ติดกับวัดอำนาจหรือว่าวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยซึ่งก็เป็นวัดที่มีความสำคัญของชาวอำเภอลืออำนาจเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดอำนาจเจริญและก็จังหวัดใกล้เคียงประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนอกจากนั้นก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงามและก็วัฒนธรรมของคนในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์และก็ในทุกสัปดาห์จะมีการจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามทำบุญตักบาตรตลาดท่าน้ำวิถีธรรมวิถีไทยใส่ใจหีดข้องตักบาตรจำลองเมืองบางบดและก็กิจกรรมตักบาตรในวันสำคัญต่างๆนำค่ะ
การดำเนินการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำนะครับก็ได้แก่ห้วยค้อบริเวณวัดอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจความยาวนะครับประมาณ500เมตรจุดเริ่มต้นลำห้วยบริเวณสะพานตลาดท่าน้ำวัดอำนาจผ่านข้างวัดอำนาจและโครงการศูนย์เรียนรู้พื้นที่ต้นแบบทำอารยเกษตรนะครับตามโครงการพัฒนาพื้นที่ดินต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริสิ้นสุดบริเวณฝายชะลอน้ำอารยเกษตรซึ่งสภาพแหล่งน้ำห้วยค้อครับจากบริเวณสะพานตลาดท่าน้ำวัดอำนาจถึงฝายชะลอน้ำอารยเกษตรในปัจจุบัน บางช่วงครับ น้ำมีสภาพค่อนข้างที่ขุ่น คุณภาพน้ำเสื่อมโทรม มีขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และวัชพืชปกคลุมจำนวนมาก กีดขวางทางน้ำ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน ฤดูน้ำหลากนะครับ ทัศนียภาพบ่สวยงามต่อสายตาผู้ที่พบเห็น และก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนั่นเองครับ